สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะมารีวิวสมุดดาบพิฆาตอสูรหมดนี่เลยนะคะ ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ นี่รูปร่างนะคะ ซื้อได้จากร้านหนังสือนายอินนะคะ ที่เซ็นทรัลนี่ค่ะ อันนี้ก็ทันจิโร่นะคะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าตัวนี้ชื่ออะไร มีทั้งหมด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเล่มนะคะ แล้วก็รีวิวไปแล้วสองเล่มนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นทันจิโร่กับเซอิสึนะคะภายในก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ เล่มที่สี่ก็จะเป็นทันจิโร่กับอิโนสเกะนะคะ จะประมาณนี้เลยนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น จี ยู นะคะ เรายังไม่ได้อ่านนะคะ ที่คนที่อ่านก็คือพี่ชายเรานะคะ อันนี้ก็ของพี่ชายเรานะคะ อันนี้ก็ชิโนบุ อันนี้ก็อิโนสุเกะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เราก็ไม่รู้นะคะ เทนเงน ทันจิโร่ เนซึโกะ แป๊บหนึ่งนะคะ สึนาสึงาวะเกนยะ ต่อมา ตัวต่อมานะคะ ใครรู้คอมเมนต์นะคะ ในนี้มันไม่มีอะค่ะ มันไม่มีทุกคน เราไม่รู้ชื่อตัวเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์นะคะดันโลจิมิซิรินะคะ ตัวนี้นะคะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ตัวนี้คือต้องเปิดดูนะคะ ถ้าใครไม่รู้เปิดมาดูนะคะ นี่ไงโมอิจิโร่นะคะ เดี๋ยวหาโมอิจิโร่ก่อน ตัวนี้นะคะโมอิจิโร่นะคะ นี่ตัวนี้โมอิจิโร่นะคะ หัวหน้าเสาหลักนั่นเอง ใช้มือเดียวเปิดนะคะ เออเอาในนี้ไม่มีชื่ออุโบยาชิกิดางายะนะคะ คือชื่อคือญี่ปุ่นมาก ทุกคนก็ได้ฟังชื่อไปแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะก็คือเราไม่รู้นะคะ ทุกคนใครรู้คอมเมนต์ ตัวนี้ใครรู้คอมเมนต์นะคะ ดูทุกคนตอนนี้เราอ่านนะคะ ดูตอนที่เราผ่านไปไวมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะไม่ได้ต่อมาไปให้ถึงอสูรเลยนะคะ ใช่แดน เดี๋ยวทุกคนไปดูในช่อง คือเราจะหมดแล้วสามเล่มนะคะ ถึงเล่มที่ยี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ คือเขาเป็นอสูรนะคะ นี่ก็คือเป็นอสูรนะคะ ทั้งสองคนเลยนะคะ เป็นนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นอสูรเหมือนกันนะคะ เล่มสุดท้ายค่ะ นี่หน้าปกเป็นงี้ ยี่สิบสามพอดีนะคะ จะเป็นเนสโกะกับทันจิโร่นะคะ อ่านไปแล้วได้สี่สามเล่มแล้วค่ะ เล่มที่หกถึงเล่มที่แปดค่ะ นี่นะคะหน้าปกจะเป็นอย่างนี้ก็คือทันจิโร่กับเนสโกะนะคะหนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่อ่านเล่มที่ห้านะคะ อ่านเล่มหนึ่งสองสามสี่แล้วเล่มห้ายังไม่ได้อ่านค่ะ แล้วก็มีอ่านบ้าง สามารถหาซื้อได้ที่ร้านนายอินที่เซ็นทรัลนะคะ bye bye ค่ะจบการรีวิวแค่นี้ ไปติดตามช่องและก็ ติ๊กต็อก ด้วยนะคะ บ๊ายบาย